สวัสดีค่ะนี่คือช่องเฮลาน่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน เดี๋ยวเราจะไปกันที่MRT สีลมกันนะคะ พอดีเรานัดเพื่อนเจอกันตรงนั้น ไว้เดี๋ยวเจอกันตอนถึงเลยนะคะ
Know you want meant to, so follow my footsteps, surrender to the moon. Yeah, we're dancing like fire.
ตอนนี้เราถึงกันที่สีลมแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนเรามาแล้ว เดี๋ยวจะไปกันที่สยามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนถึงเลย
1 hour later.
นี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็กำลังเดินหาร้านอาหารกันอยู่ ไว้เจอกันตอนหาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะอยู่ที่ร้านอะไรนะคะแพงฮะ เปปเปอร์ลันช์โอเค ตอนนี้อยู่ที่ร้านเปปเปอร์ลันช์นะคะ อย่างที่แพงบอกเมื่อกี้ความจริงตอนแรกเราจะไปกันที่บาร์บีคอน แต่ว่าหาร้านไม่เจอก็เลยมาจบกันที่ร้านนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งตอนอาหารมาถึงเลยนะคะ พอดีสั่งกันเสร็จแล้ว นี่ของเพื่อนเรามาส่งแล้วนะคะ นี่ ความจริงเรากินอันเดียวกันแต่เพื่อนมาส่งก่อน เดี๋ยวรอของเรากันก่อนนะคะ
I've been looking at you, looking at me, baby. Our chemistry's like ecstasy, hearts racing. I cannot stand it, yeah. I know you want meant to, so follow my footsteps, surrender to.
ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปกันที่ MBK กัน เดี๋ยวไว้เจอกันตอนถึงเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ MBK แล้วก็อยู่ในเกมเซ็นเตอร์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเลย
Quiero ver tu cuerpo, un beso sin tabús. Tu mirada me hipnotiza y tu actitud. Yeah. Looking back, was thinking that it's obvious how we met, both you and I. The way you look at me, swear that it's killing me. Y es que estar contigo es mi ritual. Eres el remedio que cura todo mal. La curvatura que forma tu sonrisa es como una brisa en clima tropical. Sentirte así es mi éxtasis. Y si el cielo existe es cuando estoy cerca de ti. Yeah. I know you want
ทุกคนเราชนะฉันเก่งกว่าแก
to the moon. Yeah, we're dancing like fire. You get Enough of you. Quiero ver tu cuerpo, un beso sin tabú. Yeah. Tu mirada me hipnotiza y tu actitud. Yeah. From my lips touch yours, yeah. Felt like time stopped for hours. Nadie más existía. Quise ser tuyo toda la vida. Anticipation, but that connection. Everything about you got me crazy, couldn't let you go. Whoa, oh, oh, oh. Yeah. Everything about you got me crazy, couldn't let you go. No, no, I know you want me to, so follow my footsteps. So when
วันนี้เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอัดคลิปลง IG กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อนะ เดี๋ยวเราจะไปพารากอนต่อกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปคลิปก่อนนะ นี้เราอัดคลิปIG กันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่พารากอนหรือเปล่าไม่มั่นใจหรืออาจจะไปหา ร้านน้ำกินกันเพราะว่าตอนนี้ไม่ขาแล้ว เดี๋ยว รอดูกันนะคะว่าจะไปที่ไหนกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน After You นะคะ ไม่ได้ไปพารากอนกัน พอดีว่าปวดขาไม่ไหวแล้ว เราสั่งเป็นตัว ไอบิงซูสตรอเบอรี่ลิ้นจี่โซดา แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่เพื่อนเป็นของเพื่อน เดี๋ยวรอตอนอาหารมาส่งกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมาส่งแล้วนะคะ เป็นของน้ำเรากับน้ำเพื่อนอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นรูปที่เราไปถ่ายกันมาตอนมา MBK พอดีตอนนั้นลืมอัดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอบิงซูกันก่อน ตอนนี้บิงซูสตรอเบอรี่มาส่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบายกล้องสิ หันมองกล้องดิ บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ตอนนี้เรากิน After You กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ พารากอน พารากอนเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนถึงพารากอนเลยนะคะ นี้เรา ออกจาก MBK นะคะ
ปิดคลิปไปแล้วนี่
กำลังจะกลับบ้านกันเดี๋ยว เรากลับเลยเพราะว่าปวดขาไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราจะไปพารากอนกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องสิ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย